อ่ะโอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้กลับมาเจอกับบังเช่นเคยนะวันนี้เราเป็นเกมสาวถ้ำนะจากค่าย PG นะมีคนขอเกมนี้กันเข้ามาอีกแล้วโอ้โหเกมนี้เป็นคนขอเยอะมากนะสำหรับสาวถ้ำนะก่อนอื่นก่อนที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บังก่อนเลยนะ อ่ะวันนี้บังเริ่มต้นมากับทุน300นะไม่มากไม่มายสำหรับใครที่ทุนน้อยก็สามารถตามกันมาได้นะ อ่ะขออนุญาตเปิดไปที่ bet 10เลยแล้วกันไป เอา bet 20เลยทุกคนไป เป็นตามช่วงเวลานะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ10หมุน10ทีถ้าดีค่อยขยับ bet นะ สำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย เกมนี้เป็นเกมยอดฮิตจริงๆนะสำหรับสาย PG นะขอคนเข้ามาเยอะมากครับทุกคน วันนี้ตรงช่วงเวลาแล้วบังก็เลยมาจัดให้นะ scatter 3ตัว มาเลยหรือเปล่าเพื่อน10หมุน10ทีมีหรือเปล่า เรียบร้อยครับ scatter 3ตัวได้เข้า free spin เฮ้ย4ตัวนะได้เข้า free spin ไปเรียบร้อยทุกคน โอ้โหแล้วได้ฟรีนี่คือสุดมากทุกคนเพราะมันจะเพิ่มตัวคูณทีละ2นะ หน้าเขียวมาก่อน ถ้าเกิดวันไหนมันไหลนะคุณนะมันไหลดีมากนะ10มาสวยๆเก็บตัวคูณไปก่อนเพื่อนช่วงแรกๆมีวายแตกช่อง2ตัวเกคำนวณแน่นอนนะแบบนี้หน้าม่วง 6,200 รู้เรื่องกระเบื้องแตกทุกคน แล้วคอมโบมารัวๆโอ้โห ยังไม่ถึง2นาทีเลยนะตอนนี้กำไร 8,000 แล้วทุกคนดอกนี้ได้มา 7,980 นะครับ เฮ้ยเนี่ยเล่นตามช่วงเวลานะทุกคนนะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังด้วยนะอยากให้บังรีวิวกันไหนก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย มีเทคนิคอะไร นะทุกคนนะคอมเมนต์กันมาได้เลย bet เท่าไหร่ทุนเท่าไหร่นะ คอมเมนต์กันมาได้เลยอ่ะ โอ้โหแล้วพูดปุ๊บ มาดอกเดียวไงทุกคน <laughs> โอ้โหแล้วมาให้ดอกเดียวได้มา 8,148 นะโอเคไม่เป็นไรมาดอกเดียวแต่มาเน้นๆมาดอกเดียวแต่มาเน้นๆนะดูนะโอ้โหรู้เรื่องกับเบื้องแตก โอเคมาก่อนเรียบร้อย หน้าเขียวมาไหม มีเรียบร้อยนะชมพูไป128หน้าเขียวช่อง2เพื่อน เรียบร้อยดอกนี้ 3,900 ข้างนอกก็มีตัวคูณให้นะแต่ว่าข้างนอกจะเพิ่มตัวคูณทีละ1นะ อ่ะได้มา 4,345 นะครับ โอ้โหแล้ว bet 20เท่านั้นนะทุกคนนะตอนนี้ แตกหมื่นแล้วทุกคน เริ่มต้นกับทุน300เท่านั้นนะโอ้โหเล่นตามช่วงเวลาไม่ผิดหวังจริงๆทุกคน อ่ะ เปิดไปที่ bet เอา bet 50ก่อนเลยแล้วกัน เรากระโดดทีละนิดนะ ต้อง auto 10ครั้งนะทุกคนนะ เทคนิคบังนะต้องกด auto 10ครั้งนะอ่ะรอบ2โทโบด้วย เผื่อมาซ้ำมาย้ำให้ได้นะ scatter นะ scatter ลงได้นะ ไม่ใช่มาดอกเดียวแล้วก็หายนะ ได้ A ไหมวะหน้าเขียวช่องแรกได้ไหม ได้ไหม ได้ G ได้ Q มาแทนนะทุกคน เรียบร้อยมาจากช่อง3หน้าทองคำนวณแบบนี้ 1,600 หน้าเขียว ถ้าเกิดหน้าเขียวมาบึ้มบั้มสลังเฮแน่นอนทุกคน บึ้มบั้มสลังเฮแน่นอน 7,500 มารอตัวคูณยังไงทุกคนแล้วค่อยลง คูณ9ไปแล้วดอกนี้คอมโบติดไปแล้วนะ มังบอกแล้วนะสำหรับใครที่อยากได้ตารางกลุ่ม VP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ก้อนใหญ่ก้อนโตดอกนี้ได้มา 12,000 ทุกคน รางวัล super mega นะฮะ โอ้โหแล้ว bet 50ก็คำนวณดีแล้ว scatter ลงมา5ตัวเลยไงทุกคน <laughs> สวยๆงามๆทีทุกคนเล่นตามช่วงเวลานะ โอ้โห แล้วได้มา12หมุน มาลุ้นกันว่ารอบนี้จะมาหรือเปล่านะ แต่ว่ารอบแรกก็คำนวณดีนะ หน้าฟ้าไปดอกนี้ 450 เก็บตัวคูณไปก่อนก็ได้เพื่อน เก็บตัวคูณไปก่อน จะถูกจะแพงขอให้คำนวณไว้ก่อนนะ <laughs> แล้วแปลกๆเริ่มนิ่งเลยไง หน้าเขียวมาก่อนครับ 4,500 4,050 นะ โอเค ได้มา 4,050 ทุกคน แต่อย่าบอกนะว่ามาดอกเดียว มาต่อ เปลี่ยนเป็น A ได้ไหม A ไม่ได้ ได้ Q มาแทน เอ้ย ได้ J มาแทนนะ เรียบร้อย 1,600 หน้าม่วงมาไหม หน้าฟ้า หน้าม่วง หน้าม่วง หน้าม่วงยังไม่มานะ มันก็ลืมดูนะว่ามัน ช่อง3 ช่อง3กับช่อง4ก็ไม่มีนะ <laughs> ได้มา 3,140 ทุกคน คูณ 20เหลือ4หมุน แต่ว่าวันนี้เล่นตามช่วงเวลามาดีทุกเกมนะทุกคนนะ สำหรับใครที่ยังไม่ดูเกมต้นไม้นะบังเล่นไปแล้วนะ สามารถคลิกมุมขวาบนได้เลยนะ เกมต้นไม้ก็มาดีนะวันนี้ โอเค เงินรางวัลรวมดอกนี้ได้มา 8,200 อะ 8,020 นะ มา โอ้โหก็ถือว่าเข้าดีนะตอนนี้กำไรที่ 30,000 นะฮะ เริ่มต้นกับทุน300นะทุกคนนะได้กำไรมา 30,000 โอเควันนี้บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะสำหรับคนที่อยากได้ตารางกลุ่ม VIP ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเกมเดียวกันที่เดียวกันลิงก์ใต้คลิปได้เลย สำหรับใครที่อยากให้บังรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะวันนี้ บังก็น่าจะพอใจกันแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บังด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ